สวัสดีลูกค้าทุกคนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตสินค้าบาร์บี้พร้อมส่งกันเลยดีกว่าเนาะของร้าน NDA Shop ของเราเดี๋ยวดูแบบ close up ทีละแบบกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่บาร์บี้นี่เลย Sweet Collection ของเรานะครับ เป็นบาร์บี้น้องสาวญี่ปุ่นนั่นเอง งานข้อต่อแขนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเห็นไหมเอ่ยเมคอัพเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยนะรุ่นนี้ 170 บาทนะครับ170 บาทเท่านั้นเอง เห็นไหม มีแบบให้เลือกสรรกันสวยๆด้วย มีรองเท้าให้พร้อมเลยนะครับ รุ่นนี้ 170 บาทเท่านั้นเอง รุ่นนี้งานดีมากเลยนะ เพราะว่าเมคอัพของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโมเอะนิดนึงเหมือนกับสาวญี่ปุ่น นะครับอ่ะต่อ มาจะเป็นรุ่นนี้ครับ Angel Baby Find Your Style ตัวนี้ 170 บาทครับ ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ 1 ตัว มีเครื่องประดับให้ด้วย มีชุดให้อีก 3 ชุดนะครับ แล้วก็ชุดของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวไม้แขวนหุ่นให้ด้วย งานสวยมาก กล่องสวยสุดๆ มีรองเท้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหวีให้ ตัวนี้ 170 บาทเนาะ มี 2 แบบนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา จะเป็นบาร์บี้รุ่น นี่ครับ บาร์บี้เอมม่าแฟชั่นนิสต้านั่นเองนี่ รุ่นนี้งานข้อต่อทั้งตัว แล้วก็ใน 1 กล่องก็จะมีรองเท้าให้ 8 คู่เนี่ย มีอุปกรณ์แต่งตัวให้เยอะมากเลยนะครับ เมคอัพค่อนข้างสวย ผิวขาวเลยนะตัวนี้ เหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ 200 บาทเท่านั้นเองสำหรับบาร์บี้เอมม่าของเรา ต่อมารีวิวกันยาวๆไปเลยเนาะสำหรับร้าน NDA Shop ของเรา ต่อมาครับจะเป็นบาร์บี้เจ้าหญิงราพันเซลผมยาวของเรานั่นเองนะให้ดูใกล้ๆ รุ่นนี้มีหลายแบบนะครับเด็กๆ ดูเมคอัพก่อนดีกว่า เห็นไหมเมคอัพสวยมาก รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่าเส้นผมจะค่อนข้างยาวเลยผมยาวถึงน่องเลย แล้วก็มีการถักผมอย่างสวยงามเลยนะครับ ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยกระเป๋า มีหวีกระจกนะครับ แล้วก็ชุดแถมให้ด้วยอีก 2 ชุดเนี่ย แล้วก็ชุดก็จะมีเป็น หุ่นแขวนให้ด้วย ตัวนี้มีหลายแบบนะ ให้ดูแบบ แบบที่ 2 ครับ จะเป็นผมสีทอง แล้วก็ แบบที่ 3 ตัวนี้มีถึง3แบบเลยนะครับ พี่วางให้ดู เห็นไหมเอ่ย มี3แบบเลยนะ ตัวนี้กล่องละ200บาทนะครับสำหรับบาร์บี้ลาพันเซล Beauty Girl ของเรา3แบบเลยนะ กล่องละ200เท่านั้นเอง ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของบาร์บี้เกาหลีเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นกล่องเดี่ยว รุ่นนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกล่องเดี่ยวนะ งานข้อต่อทั้งตัวด้วยนะครับเด็กๆ มีรองเท้าให้ทุกกล่อง ดูเมคอัพก่อน เมคอัพค่อนข้างที่จะพัฒนาขึ้นเนาะ เพราะว่า มีการแต่งตาอย่างสวยเลย มีหลายแบบครับ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีชุดที่แตกต่างกันออกไป แต่สีผมจะคล้ายๆกันเนาะ คือผมสีออกน้ำตาล ตัวนี้ก็สวย มีโบติดให้ทุกตัวนะครับ รุ่น Fashion Girl ตัวนี้เนาะลาพันเซลเกาหลีเนี่ยราคาพิเศษเลยนะครับ กล่องละ190 บาทเท่านั้นเอง งานข้อต่อทั้งตัวด้วย ต่อมานะครับจะเป็น รุ่นนี้ ตัวนี้ Modern Pretty Girl นะครับ มีหลายแบบเช่นกัน ผมเนี่ยจะเป็นผมลอนนะครับ เด็กๆ เวลาหนูแกะน้องเขาออกจากกล่องเนี่ย หนูสามารถหวีผมแล้วก็จัดทรงผมได้ใหม่นะ เป็นผมลอนอย่างสวยเลย เป็นงานข้อต่อแขนนะครับ ส่วนขาจะเป็นขาเต็ม ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยรองเท้า เห็นไหมเอ่ยเพียบเลย 8 คู่นะ แล้วก็มีอุปกรณ์บาร์บี้อีกเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้กล่องสวยมาก มีหลายแบบนะ พี่ให้ดูทีละแบบ ตัวนี้เป็นชุดสีชมพูนะครับ Modern Pretty Girl Lovely Style ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันเนาะ รุ่นนี้นะครับราคาพิเศษเลย170 บาทเท่านั้นเองมี3แบบนะครับเด็กๆเดี๋ยวพี่ประมวลภาพให้ดูอีกหนึ่งครั้งเนาะสำหรับรุ่น Modern Pretty Girl ของเรา นี่มี3แบบนะครับ กล่องละ170 บาทเท่านั้นเอง สวยมากรุ่นนี้ แค่กล่องเดียวพี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะเพราะว่าเขามีอุปกรณ์แต่งตัวค่อนข้างเยอะครับสำหรับรุ่นนี้ รองเท้าเพียบ อ่ะต่อมาครับต่อมาจะเป็น Barbie Kewland Legendary Princess เป็นรุ่นที่หลายๆคนเนี่ย ถามหากันมาเลยนะครับตัวนี้ มีหลายสีมาก และที่สำคัญเนี่ยดูแพ็กเกจกล่องก่อน กล่องของเขาค่อนข้างสวยสีม่วงสดเลย แล้วก็มีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ เด็กๆ ตัวนี้มีหูหิ้วให้ด้วย เนาะในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วย ชุด 2 ชุดครับ แล้วก็มีไม้แขวนให้เหมือนเดิม เจ้าหญิง 1 ตัว เรียกตัวหรือว่าเรียกองค์เอ่ย แล้วก็จะมีชุดราตรีที่ใส่อยู่แถมให้นะครับ มีหวีให้ด้วย น่ารักมาก อาจจะให้ดู แบบที่ 1 จะเป็นสีม่วงเนาะ แบบที่ 2 จะเป็นสีชมพูครับ ชุดราตรีสีชมพูแบ๊วๆ แล้วก็จะมีเป็นสีแดง มี 3 แบบให้เลือกกันเนาะเด็กๆ เดี๋ยวพี่เรียงให้ดู นะครับ ก็จะมี 3 แบบให้เด็กๆเลือกกัน รุ่นนี้ ราคาพิเศษเช่นกันนะครับ ตัวนี้ 190 บาทเท่านั้นเองเนาะสำหรับเคลแลนของเรา Legendary Princess ครับ ชุดสีม่วงนี่มีวิบวับที่กระโปรงด้วยนะครับ เด็กๆ เห็นไหม เป็นสีรุ้งเลยสวยมาก อ่ะ ต่อมาครับ ต่อมา ยังไม่หมดแค่นี้นะ มีอีกเพียบครับ วิดีโอนี้เรายาวๆกันไปเลยเนาะ ดูสินค้าอัปเดตยาวๆกันไปเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Barbie Beauty Fashion Doll รุ่นนี้จะเป็น Barbie Fashion นะครับ มีหลายแบบเช่นกันนะ มี 2 แบบให้เลือกสรรกันเลยครับ ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วย Barbie ข้อต่อครับ ตัวนี้เป็นงานข้อต่อทั้งตัวที่ข้อขา ข้อมือแล้วก็ข้อแขนนะครับ เมคอัพถามว่าสวยไหม ต้องบอกว่าสวยมาก เพราะว่าอะไรอะดูตา Smoky Eye ด้วยนะครับ ริมฝีปากสีชมพูพีชด้วยนะครับ เส้นผมเนี่ยจะเป็นผมลอนสวอนปลาย ผมยาวเลยเห็นไหมเอ่ย มาพร้อมกับชุดเดรสสั้นครับตัวนี้ ข้อดีของรองเท้าเนี่ยให้มาเยอะนะเด็กๆ 8 คู่เนี่ย รวมที่ใส่อยู่เป็น 9 คู่นะครับ ตัวนี้ 240 บาทครับสำหรับ Barbie Beauty Fashion Doll ของเรา มี 2 แบบให้เลือกกัน มีสีม่วงกับสีแดง ต่างกันที่สีผมด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นผมบลอนด์ขาว ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ สะสมครบ 2 แบบเลยก็ได้ ตัวนี้ 240 บาทเท่านั้นครับสำหรับ Barbie Beauty Fashion Doll ใครกลัวหาภาพไม่เจอแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเด็กๆ 240 เท่านั้นเอง ต่อมานะครับจะเป็นบาร์บี้รุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นงานบาร์บี้แฟชั่นนะครับ เป็นเจ้าหญิงแฟชั่นนั่นเอง แฟชั่น Charm Girl นะ เดี๋ยวพี่ให้ดู detail ก่อน ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้1ตัวเป็นงานข้อต่อแขนนะครับ เมคอัพค่อนข้างสวยนะ เป็นผมลอน มีมงกุฎให้ด้วย 1 อันนะครับเด็กๆ แล้วก็มีเป็นหวีกระจกสำหรับบาร์บี้เนาะ ที่สำคัญมีชุดแถมให้ 3 ชุดครับ ไปใส่ชิลๆเล่นๆสบายๆได้เลย แล้วก็ในแต่ละชุดเนี่ยเขามีเป็นไม้แขวนหุ่นให้ด้วยเนาะ ตามนี้เลยนะครับ มีหูหิ้วให้ด้วยกล่องของเราไฮโซโกเก๋มากสำหรับแฟชั่น Charm Girls นะครับ มี 3 แบบให้เลือกกันเนาะ จะต่างกันที่ชุดของตัวบาร์บี้นะครับ New Series Fashion Charm Girl ของเรา ดูใกล้ๆ เมคอัพ ค่อนข้างสวย รุ่นนี้นะครับเด็กๆ ตัวนี้ 180 บาทเนาะสำหรับ Fashion Charm Girl ของเรานะครับ มี 3 แบบให้เลือกกัน ต่อมาครับ รุ่นนี้ ตัวนี้เป็นเจ้าหญิงแฟชั่นสไตล์ของเราครับ มี 2 แบบ 2 สีให้เลือกกันเนาะ ดูกล่องก่อน กล่องสวยมากแล้วก็กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่สำคัญมีหูหิ้วด้วย นี่ หิ้วได้ เวลาเก็บของหรือเก็บบาร์บี้อย่างเงี้ยเก็บใส่กล่องแบบนี้สบายเลยนะครับ ใน 1 กล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้เจ้าหญิงแฟชั่น 1 ตัวครับ เมคอัพของเขาถ้าจะเปรียบกับตัวการ์ตูนพี่ว่าเหมือนกับ เจ้าหญิงเบลนะคล้ายๆกันเลย การข้อต่อแขน สองข้างเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดราตรีแสนสวย ที่สำคัญไฮไลท์ของบาร์บี้กล่องนี้คือมีชุดลำลองครับ หรือว่าชุดใส่ชิลๆเล่นๆอยู่บ้านเพียบ นี่เห็นไหมเอ่ย ให้เดาซิว่ามีกี่ตัว ลองเดาสิครับ ชุดแถมมีกี่ชุด แล้วแต่ละชุดเนี่ยนะครับ มีเป็นหุ่นไม้แขวนให้ทุกตัวเลยนะ รุ่นนี้จะมี2สีครับ เด็กๆ มีเป็นสีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะครับ มี2สีให้เลือกสรรกันเนาะ สีชมพูกับสีเหลืองครับ ความต่างของทั้งสีชมพูและสีเหลืองจะต่างกันแค่ชุดที่ ตุ๊กตาเจ้าหญิงใส่อยู่นะครับ แค่นั้นเอง ส่วนชุดลำลองหรือชุดใส่เล่นเนี่ย เราจะสุ่มสีให้นะครับ แต่ว่าสวยทุกชุดแน่นอน ใครอยากได้คู่แฝดก็ CF ไป2กล่องเลยก็ได้นะครับ น่ารักมากๆรุ่นนี้ คุ้ม ราคาพิเศษเลยนะเด็กๆสำหรับบาร์บี้เจ้าหญิงแฟชั่นของเรากล่องละ 200 บาทเท่านั้นเอง งานผมลอนอย่างสวยสวรรค์ปลายด้วยเล็กๆนะครับ ต่อมาครับเด็กๆ ต่อมาอยู่ในหมวดของ หน้าหนาวบาร์บี้สาวหน้าหนาว fashion girl อีกแล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าค่อนข้างที่จะแฟชั่นนิดหนึ่ง เป็นงานข้อต่อตาแก้ว3มิติครับ เส้นผมจะเป็นผมลอนสีน้ำตาลโกโก้เข้มเลยนะ ดวงตาตา3มิตินะครับ เป็นตาเจาะ3มิติ ในด้านของชุดเนี่ยจะเป็นชุดออกแนว ฤดูหนาวนิดนึงเนาะ มีทั้งสกาฟมีผ้าพันคอ มีเสื้อ ถักอย่างดี มีกระโปรงพร้อมกับ loose sock ด้วยนะครับ ที่สำคัญมีชุดแถมใส่เล่นๆด้วยอีก3ชุดครับเด็กๆ มีไม้แขวนให้เหมือนเดิม มีรองเท้าให้ด้วยนะครับ3คู่เนี่ยพร้อมกับกระเป๋าอย่างไฮโซ รุ่นนี้งานดีมาก กล่องสวย สำหรับบาร์บี้ Fashion Girl ของเราเนี่ย ราคากล่องละ 250 บาทเท่านั้นเองนะครับเด็กๆ รุ่นนี้ 250 คุ้มมากครับ งานข้อต่อด้วย 250 บาทเท่านั้นเอง อ่ะ ต่อมา เป็นสินค้าขายดีของร้านเรานะครับบาร์บี้เฮลี่นั่นเองสำหรับบาร์บี้เฮลี่ของร้านเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามีหลายแบบมากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูแบบ ตอนนี้มีในสต็อกหลายแบบมากนะครับ ซึ่งบาร์บี้เฮลี่เนี่ยข้อดีของเขาคือใน1กล่องจะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อ1ตัว เนาะมาพร้อมกับชุดแสนสวยอีก3ชุดครับ รวมที่ใส่อยู่ด้วยตรงกลาง รองเท้าอีก2คู่เนาะรวมที่ใส่อยู่ กระเป๋าครับ2ใบแล้วก็ที่สำคัญมีไม้แขวนเสื้อให้นี่ มีสร้อยให้ด้วย นะ เมคอัพเนี่ยเป๊ะมาก250 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับบาร์บี้เฮลี่มีหลายแบบมาก นะอ่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในแบบของเรานะครับ ชุดนี้ก็สวยครับเด็กๆเป็นชุดลายเสือดาว แม่เสือสาวของเรา เห็นไหมชุดแถมขนาดชุดแถมเนี่ยยังตัดเย็บอย่างดีเลยครับ เป็นงานเย็บ แล้วผ้าเนี่ยไม่ใช่ผ้ากองแกงนะเป็นผ้าที่เขาเอาไว้ตัดชุดคนเลยนะครับ มีต่างหูให้ด้วย รุ่นนี้250 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สวยตัวนี้เป็นผมสีน้ำตาลนะ ผมสีน้ำตาล พี่ให้ดูอีก เดี๋ยวให้ดูสักครู่นึงนะครับ ตัวนี้เป็นผมสีทอง ชุด ออกเป็นสาวหวานโลกสวยนิดนึงเนาะสีชมพูเนี่ย เมคอัพสวยมากครับ เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับบาร์บี้เฮลี่ของเรา รุ่นนี้ 250 นะขายดีมากๆครับเด็กๆ ใครยังไม่มีเนี่ยพี่บอกไว้เลยคำเดียวว่าน้องต้องมีไม่งั้นน้องพลาดนะครับ พลาดสุดๆสำหรับบาร์บี้เฮลี่ของเรา ต่อมาครับเด็กๆ รุ่นนี้ ตัวนี้ Barbie Princess Dream ขนาดความสูงพิเศษครับ 40 เซนติเมตร Simulation Doll ตัวนี้สูงถึง 40 เซนติเมตร ซึ่งสูงกว่าบาร์บี้ปกติแน่นอนนะครับ ที่สำคัญครับเด็กๆ เป็นงานข้อต่อ เห็นไหมเอ่ย ข้อต่อทั้งตัวเลยนะ ตัวนี้เป็นงานข้อต่อทั้งตัวมีรองเท้าให้พร้อมครับ เมคอัพเป็นงานตาแก้ว 3 มิติ เห็นไหม เป็นตาวาดด้วย ขนตาวาด คิ้ววาด เป๊ะมาก เส้นผมเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เป็นผมลอนอย่างสวย ตัวนี้งานเก๋มากครับ แค่ชุดราตรีชุดเดียวก็คุ้มนะ ตัวนี้มี2สีนะครับเด็กๆ มีเป็นสีชมพู นะ แล้วก็สีม่วงครับ งานข้อต่อทั้งตัว สูงถึง 40 เซนติเมตร ตัวใหญ่มาก รุ่นนี้ใหญ่กว่าบาร์บี้ปกติอีกนะครับ ถ้าเป็นชุดสีม่วงเนี่ย ผมของเขาจะเป็นผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลครับ แต่ไม่น้ำตาลมากเนาะจะออกเป็นสีน้ำตาลแดง เห็นไหม ชุดอลังการไฮโซมาก นี่มีรองเท้าให้นะครับ เป็นงานข้อต่อด้วย กล่องใหญ่มาก รุ่นนี้นะครับเด็กๆ 270 บาทสำหรับ Barbie Princess Dream สูง 40 เซนติเมตร ต่อมาครับเป็น Barbie เด็กเนาะตัวนี้เป็น Barbie เด็ก Angel นะครับ มีหลายแบบเช่นกัน เดี๋ยวพี่ให้ดูแต่ละแบบก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็น Barbie ไซส์เด็ก baby ในแต่ละกล่องเนี่ยเขาก็จะมีของที่ตกแต่งแตกต่างกันออกไปเนาะยกตัวอย่างเช่นกล่องนี้ กล่องนี้เขาก็จะมีเป็นหวี มีกระเป๋า มีกิ๊บติดผมนะครับ กล่องนี้ก็จะมีเป็นพวกหวีกระเป๋ากิ๊บติดผมเช่นกัน ความพิเศษคือบาร์บี้รุ่นนี้ครับ เวลาที่เรากดที่หน้าอกของน้องเขาเนี่ยนะ กดที่หน้าอกของน้องเขาเนี่ยจะมีเสียงเพลง แต่ว่าตอนนี้พี่กดมันจะยังไม่มีเสียง เพราะว่ามันมีตัวกั้นถ่านอยู่นะครับ ถ้าเด็กๆมีน้องเขาว่าเป็นที่ครอบครองเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ถ่านนะครับ น้องสามารถร้องเพลงได้ด้วย นะ รุ่นนี้ราคาไม่แรงเลยครับ 220 บาทเท่านั้นเอง นะตัวนี้ 220 บาทครับ ต่อมา รุ่นนี้ งาน Modern Pretty Girl Lovely Style งานข้อต่อแขนครับตัวนี้มีชุดให้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีไม้คทาให้ด้วยเห็นไหม สวยมาก รุ่นนี้มีหลายแบบครับ แต่ละแบบเขาก็จะมีชุดที่แตกต่างกันออกไปเนาะแต่ detail สำคัญคือมีรองเท้ามีเครื่องประดับมีไม้กระทามีชุดมีหุ่นไม้แขวนเสื้อให้พร้อมเป็นงานข้อต่อแขนด้วยรุ่นนี้กล่องละ220 บาทครับกล่องใหญ่มากครับเด็กๆตัวนี้กล่องใหญ่มากมีหูจับด้วยนะ ตัวนี้200นะครับ ต่อมาเป็นบาร์บี้ขนาดพิเศษเช่นกันนะตัวนี้ขนาดเทียบเท่าเลยนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่เท่านะรุ่นนี้ เหลือตัวสุดท้ายแล้วสำหรับ Sweet Collection ของเรา ตัวนี้250 บาทนะครับเมคอัพจะคล้ายๆกันตาลูกแก้วเหมือนกันเลย ตัวนี้250 บาทนะครับงานข้อต่อทั้งตัวมีรองเท้าให้เช่นกันตัวนี้สูงถึง36 เซนติเมตรนะครับสำหรับ Sweet Collection ในด้านของบาร์บี้คู่รักครับบาร์บี้คู่รักของเราก็มีเนาะเป็นบาร์บี้คู่บ่าวสาวนั่นเองหรือบาร์บี้ครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับรุ่นนี้เนี่ยราคากล่องละ220 บาทสำหรับ Modern Pretty Girl นะครับตัวนี้ใน1กล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ครับเป็นงานข้อต่อแขน นะแล้วก็มีบาร์บี้เคนให้ด้วยอีก1ตัวมาพร้อมกับทักซิโดอย่างหล่อเลย มีบาร์บี้เด็กครับ มี2แบบนะมีเป็นชุดชมพูอ่อนแล้วก็ชมพูเข้มนะครับตัวนี้กล่องละ220 บาทครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ แบบต่อไปจะเป็นบาร์บี้ที่หลายๆคนเด็กๆหลายๆคนชอบมากการ์ตูนเรื่องนี้ตัวนี้เป็นบาร์บี้ Frozen นั่นเองเจ้าหญิงหิมะ นะหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้2ตัวครับเป็นงานข้อต่อแขนข้อมือ มาพร้อมกับตุ๊กตาหิมะนั่นเอง รุ่นนี้250 บาท งานดีมากตัวนี้ขายดี ต่อมานะครับจะเป็นงานปั่นจักรยาน รุ่นนี้จะมี2รุ่นนะครับที่เป็นงานปั่นจักรยานเนาะ ราคาเท่ากันนะครับ270 บาท ซ้อนท้ายด้วยนะเผื่อใครมีบาร์บี้ตัวอื่นเนี่ยเอาเป็นละครบาร์บี้คุ้มมากๆเลยนะครับตัวนี้270เท่านั้น เห็นไหม มีลูกโป่งให้นะครับ แล้วก็มีหมวกกันน็อกให้ด้วย เผื่อไปเล่นกับบาร์บี้ตัวอื่นได้ แกะออกจากจักรยานได้นะ เด็กบางคนกังวลใจว่า เอ๊ะ พี่คะซื้อไปแกะได้ไหม แกะได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดกันอยู่ เนาะ อ่ะ270 นะครับสำหรับบาร์บี้ปั่นจักรยาน นอกจากจักรยานแล้วเนี่ยเรายังมีเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยครับเด็กๆนี่บาร์บี้สาวสกอยของเรานั่นเอง เห็นไหมเอ่ย รุ่นนี้นะครับ290 บาทเนาะ เป็นงานบาร์บี้ขับมอเตอร์ไซค์สีชมพูสกูตเตอร์ด้วยตัวนี้ เด็กๆสามารถแกะน้องบาร์บี้ออกจากรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแล้วให้ตัวอื่นมาขี่แทนได้ ตัวนี้กล่องใหญ่สวยงามครับ290 บาทเท่านั้นเอง เอาไปเล่นเป็นบ้านบาร์บี้ได้เลย เนาะ อ่ะ ต่อมานะครับจะเป็นบาร์บี้รุ่น Beauty ครับตัวนี้ Barbie Beauty เนี่ย ราคาค่อนข้างถูกนะครับ พี่ให้ดูเนาะ จะมี 3 แบบด้วยกันสำหรับ Barbie Beauty ของเรา ในแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้1ตัว มีรองเท้าแถมให้นะครับ8คู่เนี่ยมีชุดแถมให้2ชุดนะครับแล้วก็มีเป็นเครื่องประดับตัวนี้เป็นแบบที่1นะครับเด็กๆ แบบที่2จะแตกต่างกันที่ชุดที่บาร์บี้ใส่อยู่เนาะตัวนี้จะเป็นชุดสีชมพู ผมจะเป็นผมบลอนด์ขาวไฮไลท์ชมพูเหมือนกัน นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นชุดสีขาวกระโปรงชมพู สวยนะตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ Barbie Beauty เนี่ยมี3แบบให้เลือกสรรกันราคาพิเศษเลยนะตัวนี้กล่องละ250 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับ Barbie Beauty 250 บาทเอง นะตัวนี้ คุ้มมากๆครับเด็กๆแหละคนชอบ ขายดีแล้วก็ ปิดท้ายด้วย Modern Home ครับตัวนี้จะเป็นห้องนอนบาร์บี้เนาะเวลาที่เด็กๆประกอบแล้วเนี่ยก็จะเป็นเตียงนอนบาร์บี้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้ผลิตจากวัตถุดิบอย่างดีวัสดุดีมาก ให้ดูตัวอย่าง นี่นะครับจะเป็นเตียงนอนแบบนี้เลย สำหรับเล่นบ้านบาร์บี้ได้เลยนะครับเด็กๆรุ่นนี้งานดีมาก ใครกำลังตามหาห้องนอนบาร์บี้อยู่ต้องกล่องนี้เท่านั้นตัวนี้ราคาเซลล์พิเศษเลยนะครับ350 บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้350นะครับสำหรับห้องนอนบาร์บี้ ดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่ง งานดีมาก มีหมอนให้ด้วยนะนี่ สำหรับเด็กๆ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของร้านเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ทาง @uxn7330u ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ทาง ID Line @uxn7330u พิมพ์ให้ครบนะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือไปที่ช่องเพิ่มเพื่อนของไลน์แล้วพิมพ์ตามที่ บอกได้เลยเนาะเพิ่มเพื่อนเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ หรือทางแฟนเพจ Facebook ครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก สามารถมาดูรีวิว มาดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือมาสั่งซื้อสินค้าได้เช่นกันเลยเนาะแล้วก็ช่องทางอื่นเพิ่มเติม เดี๋ยวพี่ใส่เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะครับ แต่อยากจะรีวิวอัปเดตสินค้าล่าสุดที่พร้อมส่งให้กับเด็กๆได้ดูกันเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กันเยอะๆด้วย ที่สำคัญถ้ากลัวหารูปภาพสินค้าไม่เจอ ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วแคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพแล้วทักมาสั่งซื้อกันได้เลยเนาะส่งจริงส่งไวรีวิวแน่นร้าน NDA Shop เท่านั้นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ